มาครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ผมพามารับชมรถเข้าใหม่นะครับต้องบอกเลยว่าสวยจริงนะฮะและคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะคุณผู้ชมคันนี้กระบะรีโวหน้าหล่อหน้าล็อกโค4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้คุณผู้ชมนะครับรถหน่วยงานปลดระวางไมล์แค่ 90,000 โลเท่านั้นเองใครที่ชื่นชอบหารถกระบะไว้ใช้งานนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะฮะนี่เข้าใหม่สภาพสดๆร้อนๆนะครับผมวันนี้ใครสนใจใครชอบนะครับติดต่อดูตามให้จบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับวันนี้พ่อผมเซลล์หนวดทอโต้อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมมีกระบะเข้าใหม่ใหม่แล้วคุณผู้ชมนะครับราคาดีสุดๆแล้วเลขไมล์น้อยสุดด้วยนะครับใครที่หาหน้าล็อกโค4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับผมคันนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนพร้อมติดแครี่บอยไปให้เรียบร้อยนะครับพร้อมขนของบรรทุกหนักเลยนะฮะคันนี้ปี 2019 คุณผู้ชมกับเลขไมล์เพียงแค่ 90,000 โล 2.4 รุ่น E Prerunner นะครับสีบรอนซ์เงินนะฮะสวยสดงดงามคันนี้รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เองนะครับแล้วก็ผมให้ช่างล้างแล้วบางส่วนนะฮะแต่ว่าต้องส่งเก็บงานอีกรอบหนึ่งนะครับสปาขัดสีเคลือบเบาะให้อีกรอบหนึ่งภายในยังไม่สปานะครับแต่ว่าภายนอกเนี่ยล้างมาให้บางส่วนแล้ว อันนี้คือเทียบได้ว่าเป็นสภาพแรกเข้าจริงๆนะฮะต้องบอกเลยว่า สวยมากๆนะครับคันนี้ไม่มีตำหนิริ้วรอยเลยอันนี้แค่ล้างนะคุณผู้ชมนะฮะไฟเฟยไม่แตกไม่ร้าวนะคุณผู้ชมแล้วเลขไมล์เพียงแค่ 90,000 โลฟรีดาวน์จะได้เต็มผ่อนเพียงเดือนละ 9,000 กว่าบาทนะครับนี่ สวยมากซุ้มล้อปุ่งล้อคมๆใหญ่ๆนะฮะเส้นต่อรอยต่อนะครับผมกันชนกับแก้มนะฮะแนบสนิทชิดเชื้อกันแบบนี้แม็กอลลอยนะครับสีเงินขอบ 17 นิ้วดิสเบรก ABS นะครับคู่หน้านะฮะยางนะครับ Bridgestone ปี 2023 คุณผู้ชมดอกล่องยางเนี่ยเหลือหนาลึกเลยซุ้มล้อโป่งล้อนะครับผมโช้คอัพช่วงล่างเดิมหมดนะฮะ mark สีเดิมโรงงานมีให้เห็นนะครับ เดี๋ยวด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะสปาขัดสีให้เพราะว่าอันนี้รถเพิ่งเข้ามาคุณผู้ชมนะครับยังไม่ได้เก็บงานแบบละเอียดยิบนะฮะเพิ่งเข้ามาเมื่อวานผมให้ช่างล้างแล้วก็มาถ่ายก่อนเลยนะครับไฟนะฮะไม่แตกไม่ร้าวไฟตัดหมอกคู่ล่างมีคิ้วโครเมียมสวยๆกระจายด้านหน้าดีไซน์ทรงรังผึ้งนะครับผมโลโก้ใหญ่ๆสีโครเมียม เลขทะเบียน 2705 กรุงเทพมหานครนะครับผมกันชนไม่มีรอยการเฉี่ยวกันชนคุณผู้ชมนะครับใหม่มากๆนะฮะอันนี้ผมจอดถ่ายกลางแดดเลยให้คุณผู้ชมเห็นนะครับผมว่ารถเนี่ยสวยแค่ไหนนะ นี่นะครับผมสันเหลี่ยมตัวรถรอยต่อฝาโปร่งเดิมแท้นะฮะ สีบางๆนะครับผมสันเหลี่ยมเนี่ยนูนสวยเลยคุณผู้ชมได้เป็นสีบอลเงินนะครับผมไฟนะฮะไม่แตกไม่ร้าวนะฮะไม่มีร่องรอยละอองน้ำเข้าคุณผู้ชมนะครับปั๊มตาไฮลักนะฮะ นี่รอยต่อตัวรถแนบสนิทกันแบบนี้เลยนะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อคมๆนะฮะยางปี 23นะทั้ง4ล้อ นะครับ ใครจะไปวิ่งงานนะครับผมบรรทุกหนักเนี่ยผมบอกได้เลยว่า Revo เนี่ยตอบโจทย์นะฮะแล้วรถหน่วยงานเนี่ยไว้ใจได้มีประวัติศูนย์เช็คระยะได้ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำกัดสีแน่นอนนะครับผมรับประกันได้เล่มไม่ชำรุดสูญหายพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะออกรถผมได้เหมือนกันนะมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับภาษีพรบเดี๋ยวผมต่อให้นะครับฟิล์มติดให้แล้วรอบคันกระจกเดิมแท้นะฮะกระจกบนปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้นะครับมาพร้อมกระจกที่เป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้โลโก้ Hilux นะครับสีโครเมียมบันไดเหยียบขึ้นเป็นสีดำด้านนะคุณผู้ชมนะครับมือโปงมือเปิดได้โครเมียมหมดนะแล้วก็ภายในเนี่ยจะเป็นสีดำนะฮะเบาะผ้านะครับเดินด้ายขาวสีดำนะฮะนี่เดินทางไกลเนี่ยต้องบอกเลยว่าสบายสุดๆคุณผู้ชมนะครับคอนโซลนะฮะสีดำตกแต่งมาอย่างสวยโครงสร้างเสา A นะฮะ น็อตยุงน็อตยึดนะครับผมนี่ไม่มีรอยขันรอยถอดคุณผู้ชมนะครับผม สภาพสวยกริบ scuff plate ตรงพื้นนะฮะปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้เลย นะครับ นี่ให้ดูหลักๆนะฮะผมย้ำเตือนทุกคลิปคุณผู้ชมนะครับว่าน็อตเสาบีเนี่ยนะฮะต้องไม่มีรอยขันรอยถอดโครงสร้างตัวรถเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่เราควรจะดูเวลาเราซื้อรถมือสองเนี่ยรอยต่อพวกนี้นะครับน็อตพวกนี้ นะฮะต้องไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับอันนี้คือโครงสร้างหลักๆที่ผมอยากให้ดูนะครับต่อมานะฮะสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับกระดูกงูพวกนี้นะฮะ เนี่ยต้องสวยแบบนี้เท่านั้นคุณผู้ชมนะครับ ต้องสวยแบบนี้เท่านั้นเลยนะฮะ เม็ดสปอร์ตเม็ดอาร์คกลมๆแบบนี้เท่านั้นนะฮะแผงประตูนะครับสีสวยนะฮะภายในแผงประตูด้านในเนี่ยเป็นสีดำนะฮะนี่สวยๆแบบนี้นะครับ ลำโพงมีให้พร้อมที่วางแขนพักศอกจะเป็นผ้านะครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้คุณผู้ชมตัวนี้นะฮะมือเปิดได้สีโครเมียมนะครับสวยจัดนะ แล้วก็ซีลยางนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คนะฮะซีลรอบฝาโปรงซอบรอบขอไพ่รอบ ฝาประตูนะฮะสวยงามนะฮะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคุณผู้ชมนะครับสภาพภายในเนี่ยใหม่กริบเลยเพราะใหม่เลข 90,000 โลนั่นเองนะฮะเป็นรถหน่วยงานนะครับผมหมดสัญญาเช่าพวกนี้เขาจะใช้กันเนี่ย5 ปี 4 ปีเนี่ยเขาจะปลดมานะครับ เขาจะปลดมาเป็นล็อตนะฮะเขาซื้อที 20-30 คันเนี่ยนะฮะแต่พอปลดมาเป็นล็อตเนี่ยนะครับผมไม่ได้ว่าจะซื้อทุกคันนะฮะผมก็คัดมาแต่คันที่สวยเท่านั้นสวยที่สุดนะครับผมเกรด A ที่สุดรถไม่มีประวัติไม่มีตำหนิเท่านั้นนะครับผมถึงจะคัดมานะฮะมันก็มีบ้างรถที่ ชนหนักมารถที่อะไรมาแต่บริษัทผมนะครับผมคัดมาแต่รถสวยเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมไว้วางใจได้เลยนะครับคัดมาแต่รถสวยรถดีให้คุณผู้ชมได้ใช้เท่านั้นนะครับบริษัทผมเป็นบริษัทใหญ่มีถึง2สาขาคุณผู้ชมนะครับไว้ใจได้เลยนะฮะด้านหลังมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้คอแขวนเกี่ยวยึดมีให้พร้อมนะครับผมเนี่ยสำหรับพี่ๆที่ อยู่ต่างจังหวัดนะฮะผมเดินทางไกลบ่อยนะฮะ เนี่ยด้านหลังเนี่ยพื้นที่การนั่งการอะไรเนี่ยเหลือเยอะเลยนะสำหรับ4ประตูนะครับมีที่วางแขนพักศอกมาให้นะครับขอแขวนเกี่ยวยึดเบาะรับรองคาร์ซีทให้เรียบร้อยนะครับผมเบาะเป็นเบาะผ้านั่งสบายแน่นอนคุณผู้ชมเราจับมีครบนะครับผม คันนี้ นี่ด้านข้างตัวรถผิวพรรณสันเหลี่ยมนะฮะผมสวยๆแบบนี้ นะฮะ สภาพเนียนกริบนะฮะคุณผู้ชมแคลิบอย ติดไปให้เดิมแท้นะครับเป็นแคลิบอยเดิมนะฮะท้ายกระบะสวยๆแบบนี้ซุ้มล้อผมล้อคมๆนะฮะ คัสซีเนียนสวยไม่มีรอยตัดรอยเชื่อมคุณผู้ชมด้านหลังใช้เป็นดัมเบรกนะฮะติ๊กเกอร์ Prerunner อยู่ครบนะครับผมกระจกเดิมแท้นะฮะปั๊มแคลิบอยมาแบบนี้เลยนะฮะ ของแคลิบอยเนี่ยนะครับไว้ใจได้เลยซื้อแยกเนี่ยหลายหมื่นเลยนะคุณผู้ชมราวจงราวจับพวกนี้นะครับผมแต่คันนี้ปิดไปให้แล้วพร้อมลงเล่มให้ด้วยนะครับคันนี้นะฮะ ไฟท้ายนะครับเป็นไฟฮาโลเจนนะฮะไม่แตกไม่ร้าวนะครับโลโก้โครเมียมสวยๆมาเต็มนะคุณผู้ชมรีโวนะฮะตัวนี้เป็นตัว E นะ แคลิบอยเนี่ยใช้งานได้ปกติโช้คอัพเดิมๆนะครับผมนี่ นะฮะเดิมๆเลยนะฮะ แม็กไลเนอร์นะฮะใช้งานกันได้ยาวๆคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้นะฮะให้ดูโครงสร้างด้านหลังเป็นหลักนะท้ายกระบะนะครับไม่มีรอยชนรอยเฉี่ยวคุณผู้ชมน็อตไม่มีขยับเลยนะครับคันนี้ นี่สวยกริบนะครับ ใครอยากได้นะฮะเดินทางมาดูรถหาผมได้เลยนะ 064-843-6587 นะครับผมเซลล์หนวดทอโต้นะยินดีให้บริการและกันชนด้านท้ายนะครับผมมี เรื่องของชุดโครเมียมนะครับสวยๆบันไดเนี่ยเป็นสีดำด้าน นะฮะทะเบียนนี้เลยคุณผู้ชมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้เรียบร้อยนะครับทะเบียนกรุงเทพนะไฟบงไฟเบรกใช้งานได้ปกติหมดนะครับผมนี่ สภาพสวยกริบนะฮะอยากจะเดินทางทดลองขับนะครับเดินทางมาดูรถติดต่อหาผมได้เลยคุณผู้ชม นะครับผม นี่นะฮะ สภาพเนียนกริบ นะฮะ บันไดนะครับผมแผงประตูดูให้ครบนะคุณผู้ชมนะครับ นี่ซอกน็อตนะฮะเสา A ไม่มีขันไม่มีถอด โครงสร้างตัวรถสวยมากๆนะครับ สภาพกริบเลยนะฮะสปอตเม็ดอาร์คใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพเนี่ยไม่มีชนหนักนะผมรับประกันให้ได้นะฮะตัวกระจกนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะฮะมาพร้อมออโต้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกล็อกรถกระจกมีมาให้ปรับพับกระจกหูช้างเป็นจอยสติ๊กเรียบร้อยคุณผู้ชมนะฮะบันไดเหยียบขึ้นเนี่ยได้เป็นปั๊มโตโยต้าเรียบร้อยนะครับ สวยกริบนะฮะนี่ ซอกนงซอกน็อตน็อตกรประตูนะครับติ๊กเกอร์นะฮะพวกนี้ใหม่หมดคุณผู้ชม แล้วเบาะนะครับเป็นเบาะปรับพับ manual 6ทิศทางนะฮะปีกบงปีกเบาะผู้ชมสังเกตนะยังไม่มีการล้มเลยนะฮะเดี๋ยวเบาะเดี๋ยวผมสปาให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะฮะก็จะมีเปิดฝาโปร่งเปิดฝาถังน้ำมันนะฮะแล้วก็ไฟที่เขาติดเพิ่มมาเป็นไฟแคลิบอร์ดนะครับตัวนี้นะ นี่ที่วางแก้วนะครับกุญแจแบบไขเสียบมีให้2ดอกนะครับแบบนี้เลย นะฮะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูคุณผู้ชมนะครับ มาคันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าสวยจริงนะฮะ บิดกุญแจได้เลยคุณผู้ชมเพราะว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ถ้าเป็นเกียร์ manual เนี่ยนะครับก็จะต้องเหยียบนะ นี่และคันนี้ โหใหม่มาก นะครับ ไมล์ 91,110 กิโลนะครับผมโอ้โหไมล์น้อยจัดนะฮะ หน้าปัดเรือนไมล์เรืองแสงปกติคุณผู้ชมนะครับไฟบอกสถานะเกียร์ติดครบและนี่คือประวัติศูนย์ของเขานะคุณผู้ชมเนี่ยเข้าศูนย์ตลอดนะเนี่ยเช็คระยะตลอดนะครับศูนย์โตโยต้านะคันนี้ นะครับเลขทะเบียนตรงกันเลยนะฮะนี่ นะครับเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดมีประวัติให้เห็นคุณผู้ชมนะครับไม่มีกับสีกอไม้แน่นอนนะฮะพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังมาแบบนี้นะครับผมพร้อมกับวางสายรับสายโทรเข้าโทรออกเปลี่ยนช่องทางเป็นโหมดได้หมดเลยหน้าจอนะครับเชื่อมต่อ AM FM Bluetooth ได้นะครับผม CD MP3 เล่นได้ USB AUX นะครับผมจัดได้หมดนะคุณผู้ชมนะครับตัวนี้แอร์ระบบ manual นะฮะ สวยจัด นะครับแอร์ manual นะฮะแล้วแอร์โตโยต้าเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ไว้ใจได้เลยทนแน่นอนแล้วก็แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นะครับ outlet charge นะฮะ 2.2 ตำแหน่งคุณผู้ชมนะครับคอนโซลตรงกลางมีที่วางแก้วมาให้นะฮะหัวเกียร์หุ้มหนังแบบขั้นบันไดนะครับ มีเกียร์ S นะครับเกียร์ต่ำไว้เปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยนะคุณผู้ชมนะครับตัวนี้ Eco Mode Power Mode ตอบโจทย์ต่อการใช้งานแน่นอนไม่ว่าจะเป็น Eco Mode ประหยัดพลังงานหรือว่าจะเป็น Power Mode นะครับอัตราการเร่งดีแน่นอน เบรกมือเป็นแบบ manual คุณผู้ชมนะครับมาพร้อมที่วางแขนพักศอกนะครับเป็นแบบผ้านะใช้งานได้ง่ายไฟบอกสถานะแอร์แบ็กติดครบปกตินะครับโอ้โหผมจะหนาวตายเอานะคุณผู้ชมนะฮะแอร์แรงมากนะครับกล่อง cool box นี่เย็นๆเก็บความเย็นได้ระดับหนึ่งนะครับ คู่มือการใช้งานอยู่ครบคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับบริษัท เดี๋ยวผมดูให้นะ นี่ บริษัทภัทรลิสซิ่งนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับเสียภาษีก็จะเป็นในรูปแบบของ บริษัทนะครับเสียภาษี2เท่านะฮะมากกว่าบุคคล นะครับเสียภาษีทุกปีนะคุณผู้ชมประวัตินี้เห็นนะฮะคันนี้ใครสนใจรีบติดต่อหาผมได้เลยเดี๋ยวราคาผมลงไว้นะครับ ตรงคำอธิบายนะคุณผู้ชมแต่ผมคาดว่าน่าจะ 539,000 เพราะว่าไมล์น้อยมากนะฮะ 539,000 พี่ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้ผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากนะฮะระบบต่างๆนะครับก็ไม่ได้ซับซ้อนยุ่งยากนะสำหรับรถกระบะคันนี้นะฮะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะสำหรับคันนี้นะฮะก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วผมบอกได้เลยนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องดีกว่านะครับอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยนะฮะเวลาดูรถนะครับผมคือเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ อันนี้คือสภาพแรกเข้านะคุณผู้ชมนะครับ เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลล้วนนะครับผมคันนี้นะฮะไม่ได้มีการถอดแกะเครื่องมาแต่อย่างใดนะครับผมฝาโครงฝาเครื่องไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มนะฮะเดี๋ยวผมสปาให้ห้องเครื่องนะฮะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับ คอทงคอท่อใหม่หมดกระปุกเบรก ABS ครบๆนะครับคานปีกนกซ้ายขวานะฮะคุณผู้ชมนะฮะไม่มีรอยตัดรอยเชื่อมนะฮะหัวน็อตไม่เคยมีการขันของเหลวต่างๆเดี๋ยวผมถ่ายให้ใหม่หมดคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ เช็คให้นะฮะน้ำมันเครื่องเนี่ยผมถ่ายให้ใหม่อยู่แล้ว แต่ว่าพวกน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยนะครับผมต้องเช็คดูว่าถ้ามันเสื่อมสภาพเนี่ยผมถึงจะเปลี่ยนนะ ผมไม่ได้เปลี่ยนเลยนะแต่ว่าถ้ามันเสื่อมสภาพมันใช้งานไม่ได้เนี่ยผมเปลี่ยนให้แน่นอนนะคุณผู้ชม รถที่ออกจากผมไปนะครับต้องพร้อมใช้งานทุกคันนะครับ นี่ปี 19 นะฮะคันนี้นะครับฝาโปร่งไม่เคยแกะเคยถอดคุณผู้ชมนะครับแผ่นกันความร้อนแน่นๆรูระบายอากาศสปอตเม็ดอาร์ข้อควรระวัง อยู่ครบนะครับ ซีลยงซีลยางนะฮะสภาพใหม่กริบนะครับ นี่ สวยมากคุณผู้ชมนะฮะใครสนใจนะครับ รีบเลยติดต่อหาผมเซลล์หนวดทอโต้ได้เลยนะฮะวันนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะใครอยากได้รถกระบะสักคันสวยๆไว้ขับนะครับลุยป่าฝ่าดงลงห้วยนะฮะผมบอกได้เลยคันนี้ตอบโจทย์ไมล์น้อยด้วย ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์โทรผมด้านล่างได้เลย 064-843-6587 นะครับผมเซลล์หนวดทอโต้ยินดีให้บริการ หรือว่าจะ add ไลน์มาที่เบอร์นี้เลยก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาไปก่อนแล้วคุณผู้ชม สวัสดีครับ